อาจารย์ใหญ่ จะมาแนะนำเด็กๆนะคะ ให้รู้จัก วัตถุที่เราใช้ประดับหน้าพระของเรานะคะ ว่าหน้าพระที่เราบูชาเนี่ยเราควรจะมีอะไรบ้าง นะคะ ในห้องพระเราอาจจะมี รูปนะคะต่างๆที่เกี่ยวกับพระนะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป แล้วก็มีพระพุทธรูปของจริงนะคะ อันนี้เป็น พระพุทธรูปจำลองนะคะ เมื่อมีพระพุทธรูปเราก็ควรที่จะมีดอกไม้สำหรับบูชาท่าน นะคะ วางสองข้างค่ะ แล้วเราก็จะมี น้ำสำหรับถวายนะคะ มีธูป มีเทียน เด็กๆอาจจะมีดอกไม้สดหรือเป็นพวงมาลัย อะไรก็ได้นะคะ มาใช้ประดับได้ในวันที่เราจะไหว้พระก็ตามนะคะ อันนี้ก็คือโต๊ะหมู่บูชา นะคะ ของศาสนาพุทธของเราค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะคุณครูขอเน้นนะคะ มีพระพุทธรูป มีดอกไม้บูชา แล้วก็มีธูปมีเทียน เราจะวางน้ำเพื่อถวายเป็นประจำทุกวันนะคะ ส่วนดอกไม้สด เราก็อาจจะใช้ในโอกาสเป็นวันพระนะคะ อันนี้ก็คือ เครื่องประดับโต๊ะหมู่บูชาของศาสนาพุทธค่ะ เด็กๆลองไปดูห้องพระของเรานะคะ ว่าห้องพระเรามีสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า นะคะ มาเปรียบเทียบกันค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ